สาม ลำดับที่สี่โรงเรียนเทศบาลวัดราษฎร
จังหวัดร้อยเอ็ด สวนสนามลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการลูกเสือจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ตลอดจนลูกเสือและเนตรนารีเข้าร่วม ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าบึงพลาญชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้นำกระบวนการลูกเสือมาใช้ฝึกอบรมเยาวชนไทย ให้มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ กล้าหาญ อดทน เสียสละ มีวินัย และจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีลูกเสือเนตรนารีจากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัด เข้าร่วมพิธีมากกว่า แปดร้อย คน สะท้อนถึงพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการส่งเสริมกิจการลูกเสือให้เจริญก้าวหน้า และสร้างคุณค่าแก่เยาวชน ชุมชน และสังคมโดยรวม พิธีครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานของความเข้มแข็งของกิจการลูกเสือในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งยังคงยืนหยัดในการพัฒนาเยาวชนไทยอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง